ผลจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อวันที่ 31 ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นเสมอไปว่ามันจะต้องนำไปสู่การกระทำความผิดตามกฎหมายแต่ละฉบับ นั่นหมายความว่าศาลเนี่ยอาจจะเห็นว่า เป็นการกระทำที่ล้มล้างแล้วหรือยังไม่เป็นนะครับแค่นำไปสู่จะเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่พรรคก้าวไกลจะรอด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 นะคะ ย้ำเวลาการออกอากาศเวลาใหม่ของเรานะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 14:30 น.แบบนี้แหละค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง วันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดเป็นเรื่องต่อเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ที่ได้มีคำวินิจฉัยให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อ รวมถึงพรรคก้าวไกล มีความผิดในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ค่ะ ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง รวมถึงสั่งให้มีการยุติการกระทำแน่นอนผลคำวินิจฉัยที่ออกมามีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย รวมไปถึงมีการวิเคราะห์ว่าจะส่งผลต่อพรรคก้าวไกลต่อไปในอนาคตอย่างไรบ้าง ความเสี่ยงประเด็นที่1นะคะก็คือกรณีถ้ามีผู้ไปยื่นร้องต่อกกต.นำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปยื่นต่อว่ากรณีนี้เข้าข่ายการยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ ซึ่งเป็นไปตามมาตรา 92 วงเล็บ 1 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองความเสี่ยงอย่างที่2ค่ะ หากมีผู้ไปยื่นต่อกับปปช.กรณีคุณพิธากับสส 44 คนที่มีการลงชื่อแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 อาจจะนำไปสู่การผิดจริยธรรมร้ายแรง และมีการตัดสิทธิ์ตามมามากมายหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือคำพิพากษาร้ายแรงอย่างที่ว่ามีโทษถูกเพิกถอนการรับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นคำถามที่เกิดขึ้นว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร และคำวินิจฉัยเมื่อ 31 มกราคมที่ผ่านมานี้ จะเป็นสารตั้งต้นที่นำไปสู่อนาคตของพรรคก้าวไกลอย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เรามาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้นะคะรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ พงศาปานค่ะท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์มุนินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะถ้าพูดคุยถึงหัวข้อในวันนี้เนี่ยแน่นอนมติของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันทุกองค์กร
ครับ
คำถามก็คือว่ามติของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของคุณพิธาและพรรคก้าวไกลในช่วงที่ผ่านมาเป็นสารตั้งต้นที่จะนำไปสู่อะไรได้บ้างในอนาคตคะ
ครับ ต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆหลักการที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีผลผูกพันทุกองค์กรเนี่ยก็เป็นหลักการที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าไอ้ความผูกพันทุกองค์กรเนี่ยนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ตัว ลักษณะของคำสั่งแล้วก็คู่ความที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอย่างเช่น
อือฮึ ค่ะ
ในกรณีของคำสั่ง ในคดีนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ศาลเนี่ยสั่งห้ามพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับไม่ให้กระทำการตามที่ถูกร้องก็คือการกระทำที่เชื่อว่าเป็นเรื่องของการล้มล้างการปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถูกสั่งห้ามเนี่ยก็คือตัวพรรคก้าวไกล
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ได้ห้ามพรรคการเมืองอื่น
อืม
นะครับแน่นอนก็คือนั่นหมายความว่าถ้าพรรคเพื่อไทยพรรค ภูมิใจไทยหรือพรรคอื่นๆเนี่ยนะครับจะเสนอ แก้นะครับมาตรา112บ้างเนี่ยนะครับผลของคำพิพากษานี้ก็ไม่ได้ผูกพันก็คือไม่ได้สั่งห้ามพรรคเพื่อไทยไม่ได้สั่งห้ามพรรคภูมิใจไทยแต่แน่นอนเนี่ยครับมันมีผลโดยอ้อมในทางกฎหมายแล้วก็ผลโดยอ้อมในทางการเมืองที่ทำให้พรรคที่จะแก้ไขกฎหมาย
ค่ะ อือฮึ
ฉบับนี้เนี่ยก็จะต้องดูว่าศาลให้เหตุผลว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็ ต้องบอกว่าตัวคำวินิจฉัยเนี่ยก็ มันก็มี ความน่ากังวลใจอยู่2เรื่องในความเห็นผมนะครับซึ่ง
ค่ะ
คงต้องไปศึกษากันอย่างละเอียดในคำพิพากษาฉบับเต็มแต่ว่า
อืม
ผมคิดว่าปัญหา2เรื่องเนี่ยที่เราเห็นจากคดีนี้แล้วก็คดีอื่นๆก่อนหน้าก็คือเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องของ
อือฮึ
ตัวรัฐธรรมนูญเองผมคิดว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดซึ่ง
ค่ะ
ทุกคนก็คงจะสังเกตเห็นแล้วได้ชัดนะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยให้อำนาจกับองค์กรอิสระมาก
อือฮึอือฮึ
นะครับแล้วก็มากที่สุด ในฉบับนี้เนี่ยก็คือศาลรัฐธรรมนูญนะครับเป็นองค์กรที่มี เขตอำนาจนะครับมากที่สุดแล้วก็อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีผลที่ทำให้การกระทำนะครับของทุกองค์กร
อือฮึ
นะครับไม่ว่าองค์กรนั้นจะเป็นองค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตยในทางนิติบัญญัติก็คือรัฐสภาหรือว่าจะเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจบริหาร
ค่ะ อือฮึ
นะครับหรือแม้กระทั่งศาลด้วยกันนะครับอย่างเช่นศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็เคยมีคำวินิจฉัยที่
ค่ะ
เคยมีคนไปร้องทุกข์ทางรัฐธรรมนูญนะครับให้ศาลวินิจฉัยว่า มติของที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจที่จะพิจารณาการกระทำขององค์กรรัฐองค์กรไหนก็ได้นะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หลักการนี้ ถึงแม้ว่าในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลจะพูดถึงเรื่องการที่ศาลมีอำนาจเข้าไปสร้าง หลักการที่เรียกว่า checks and balance นะครับนะระหว่างองค์กรเนี่ยแต่ว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจกว้างขวาง
ค่ะ อือฮึ
นะครับในการเข้าไปวินิจฉัยการกระทำขององค์กรอื่นที่อยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยมันทำให้หลักการแบ่งแยกอำนาจเนี่ยมันเสียสมดุล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งนิติบัญญัติกับฝั่งตุลาการที่มองว่าอันนี้อำนาจของศาลไปก้าวล่วงในอำนาจของนิติบัญญัติโดยเฉพาะการพิจารณาในสภาหรือเปล่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกลไกในการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเข้าไปควบคุมตรวจสอบนะครับร่างกฎหมายหรือว่าตัวกฎหมายอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็มีเงื่อนไขหลักการนี้เป็นหลักการที่เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปในทางรัฐธรรมนูญแต่ว่าพอรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยได้เปิดช่องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจกว้างขวางขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบที่เรียกว่าร้องทุกข์ทางรัฐธรรมนูญซึ่งเราไปเอาของเยอรมนีมานะครับแต่ว่าต้องยอมรับอย่างนี้ว่าในเยอรมนีเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเยอรมันเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดอำนาจตัวเองถึงแม้มีอำนาจกว้างแต่ศาลเนี่ยพยายามที่จะไม่ใช้อำนาจนั้นเนี่ยเพื่อเข้าไปแทรกแซงหรือก้าวก่าย
อ่า ค่ะ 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 อืม ค่ะ
การใช้ดุลพินิจของฝ่ายนิติบัญญัติหรือว่าฝ่ายบริหาร
อืม ค่ะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์อยากจะเรียนถามอาจารย์ประเด็นนี้ด้วยเพราะว่ายังฟัง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วหลายท่านอาจารย์ทางกฎหมายหรือว่านักวิชาการก็ยังให้ความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับกรณีของการเสนอขอแก้ไขมาตรา112ในสภาเนื่องจากว่าคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าห้ามการกระทำของพรรคก้าวไกลให้ยุติการกระทำในการสื่อโฆษณาสิ่งพิมพ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยนอกสภาเกี่ยวกับเรื่องนี้สรุปแล้วเนี่ยในสภาก้าวไกลยังสามารถเสนอได้อีกไหมถ้าไม่ซ้อก่อนบ่อนทำลาย
ใช่ คือต้องอธิบายอย่างนี้ว่าแม้กระทั่งคำบังคับของศาลเนี่ยนะครับก็คือคำสั่งที่มันสรุปตอนท้ายเนี่ยสองเรื่องเนี่ยมันก็มีปัญหาที่น่าสงสัยซึ่งอาจจะต้องรอนะครับว่าไม่แน่ใจว่าศาลจะขยายความหรืออธิบายในคำพิพากษาฉบับเต็มไหมแต่ว่า
สถาบันเนี่ย เออ ค่ะ อืม
อย่างที่สังเกตเห็นด้วยกันเนี่ยก็คือว่าหนึ่งก็ห้ามก้าวไกลใช่ไหมครับแล้วสองเนี่ยไม่ได้ห้ามแก้ไขแต่บอกว่าห้ามยกเลิก
อืม อืม
นะครับ112อันนี้ชัดเจนว่าศาลเขียนว่าไม่ได้ห้ามแก้ไขนะ
ค่ะ
ครับแต่ห้ามยกเลิกกับเรื่องที่2เนี่ยคือบอกว่า แต่การแก้ไขเนี่ยห้ามไม่ให้ไปแก้ไขโดยการเรียกร้องนอกสภามันต้องเรียกร้องโดยกระบวนการนิติบัญญัติแต่สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่สุดเลยก็คือว่ามันมีติ่งอยู่คำหนึ่งบอกว่ากระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบคือนั่นหมายความว่าต้องเป็นการยื่นขอแก้ไขโดยกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบ
อืม อืม อือฮึ
คำว่าโดยชอบใครเป็นคนตัดสิน
ค่ะ
นะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกใช่ไหมว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องเป็นคนชี้ว่าต่อให้คุณยื่นแก้กฎหมายในสภาเนี่ยมันก็ต้องเป็นการยื่นแก้กฎหมายโดยชอบคือ
อืม ให้ศาลเห็นด้วยว่าชอบไหม
ชอบถ้าคือคุณยื่นแก้ไขไปเนี่ยแล้วศาลบอกว่าไม่ชอบ
ค่ะ จบ
มันก็จะจบอีกก็คือกลายเป็นว่าการล้มล้างการปกครองอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่า ก็ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมครับนะส่วนไอ้ที่วางหลักไว้ทั้งสองเรื่องมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญอนุมัติอยู่ดีใช่ไหมครับทั้งที่การกระทำของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
อืมค่ะ อืม อือฮึอือฮึ ค่ะ
สภาต้องไปโหวตกันตามหลักเสียงข้างมากใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่อาจารย์บอกว่ามันอาจจะเป็นสารตั้งต้นไปสู่ถึงความเคลือบแคลงสงสัยในอนาคตว่าทำอะไรบ้างทำอะไรไม่ได้บ้างในส่วนของนิติบัญญัติแล้วก็ตัวของศาลรัฐธรรมนูญเองตัวของรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะคะแต่มันยังมีสารตั้งต้นที่จะนำไปสู่ประเด็นเรื่องยุบก้าวไกลไหมหรือสส ทั้ง 44 คนรวมถึงคุณพิธาเนี่ยที่ไปลงชื่อเมื่อปี 64 เพื่อที่จะขอแก้ไขมาตรา 112 เนี่ย จะถูกตัดสิทธิ์ไหม
ครับ
อาจารย์คะ
ก็เป็นคำถามที่ผมคิดว่าคนคงอยากรู้กันมากที่สุดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วโฟกัสของคนในคดีนี้มันอยู่ที่เรื่องของการยุบพรรคแต่ว่าการดำเนินการ
อืม ค่ะ
พิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 49 เนี่ยมันไม่มีผลหรือโทษในเรื่องของการยุบพรรคโดยตัวมันเองนะครับเรื่องของการยุบพรรคเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่อยู่ภายใต้
ค่ะ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ
ค่ะ
มาตรา 92 วงเล็บ 1 นะครับซึ่ง มาตรา 92 วงเล็บ 1 เนี่ยมันไม่ได้เขียนลิงก์ไว้ชัดเจนกับรัฐธรรมนูญนะครับนะไม่ได้เจาะจงนะครับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแต่แน่นอนนะครับเนื้อหามันก็คงจะสอดรับกันอยู่แล้วก็ข้อความที่ใช้มันก็สอดรับกันนะครับก็คือใช้คำนันทนองว่าถ้าเกิดมันมีการล้มล้างการปกครองนะครับนะกกต.ก็อาจจะพิจารณาเสนอศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบได้นะครับแต่ด้วยความที่มาตรานี้ของ
ค่ะ ค่ะ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้ล็อกว่าเมื่อศาลวินิจฉัยตามมาตรา 19 รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันต้องยุบพรรคโดยอัตโนมัติตามพรบใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ามันต้องดำเนินกระบวนพิจารณาหรือกระบวนการในทางกฎหมายเนี่ยแยกต่างหากภายใต้พรบ
ค่ะ
นะครับกกต.ก็ต้องพิจารณาไต่สวนอาจจะไต่สวนช้าไต่สวนเร็วนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเขาอาจจะบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วเพราะฉะนั้นไต่สวนแค่นี้พอหรือไม่ต้องไต่สวนแล้วยื่นไปเลย
อืม อืม
นะครับส่วนศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรบังคับว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องสรุปทันทีว่าล้มล้างการปกครองแล้วนะครับซึ่งจริงๆถ้าไปดูในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ตอนท้ายศาลรัฐธรรมนูญเองก็ยังไม่ชัดเจนเลยว่าตกลงมันเป็นการทำที่เป็นการล้มล้างหรือยังเพราะศาลมีพูดตอนติ่งท้ายว่าถ้าไม่ให้ระงับการกระทำเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การล้มล้างได้นั่นหมายความว่าศาลแค่ยังคาดการณ์ว่า
อืม มันอาจจะนำไปสู่
อาจจะ มันยังไม่ล้มล้างหรอกแต่ว่าถ้าไม่หยุดซะตอนนี้มันอาจจะนำไปสู่การล้มล้างแสดงว่ามันไม่มีการล้มล้างแต่น่าเชื่อว่าถ้าปล่อยไปก็อาจจะล้มล้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่ามันอาจจะไม่ใช่การกระทำความผิดสำเร็จ
ค่ะ
ตามพรบด้วยนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ส่วนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีข้อสรุปนะครับซึ่งข้อสรุปของศาลนั่นคืออาจจะล้มล้างหรือไม่ล้มล้างแล้วก็อาจจะยุบหรือไม่ยุบก็ได้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนคดีอาญาเนี่ยนะครับกระบวนพิจารณามันก็จะเป็นเรื่องของศาลยุติธรรมซึ่งมันมีระบบวิธีพิจารณาทางอาญาอยู่นะครับนะซึ่งมันมีความเคร่งครัดมากในการกล่าวหาว่าใครกระทำความผิดอาญาหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็คนที่ถูกกล่าวหาหรือจำเลยนี่ก็มีโอกาสต่อสู้ไปถึง3ศาลด้วยกันตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ไปถึงศาลฎีกาเพราะฉะนั้นในส่วนคดีอาญาเนี่ยคงใช้เวลากันยาวนานมากนะครับกว่าคดีจะจบนะครับแล้วก็ถ้าให้เทียบนะครับคดีคุณธนาธรที่เคยถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าถือหุ้นสื่อเนี่ยมันมีเรื่องของคดีอาญาควบคู่ไปด้วยในกระบวนการนะสุดท้ายในคดีนั้นเนี่ยอัยการสูงสุดก็สั่งไม่ฟ้อง
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะศาลอัยการสูงสุดไม่เชื่อว่ากระทำความผิดอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันก็คือว่า
อือฮึ ค่ะ
ในคดีอาญามันก็อาจจะมีโอกาสที่ไม่ไปถึงศาลเลยก็ได้ถ้าอัยการสูงสุดเนี่ย
อืม
นะครับสั่งไม่ฟ้องก็
ค่ะ
หรือส่วนของจริยธรรมของนักการเมืองเนี่ยที่ปปช.รับผิดชอบเนี่ยมันก็เป็นกระบวนพิจารณาที่แยกออก ต่างหากอีกนะครับซึ่งปปช.ก็ต้องไต่สวนก็ต้องพิจารณาเพราะโดยสรุปเนี่ยผลจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อวันที่
ค่ะ อือฮึ
31 ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นเสมอไปว่ามันจะต้องนำไปสู่การกระทำความผิดตามกฎหมายแต่ละฉบับ
อืม
เพราะว่ากฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยมีกระบวนการในการพิสูจน์ความผิดที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับนะซึ่งต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งในการที่จะถ้ามีคนร้องแล้วก็คงต้องพิสูจน์กันต่อไปอีกว่าสรุปว่ามันผิดตามนั้นจริงหรือเปล่าครับ
ซึ่งเอาจริงๆทั้งกรณีกกตที่จะนำไปสู่การยุบพรรคและปปชที่จะนำไปสู่จริยธรรมของสสที่ลงชื่อและอาจจะถูกตัดสิทธิ์ทั้งชีวิตเนี่ยก็มีคนไปยื่นร้องเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> ตั้งต้นไว้แล้วเรียบร้อย
ถ้าผมจำไม่ผิดในสมัยก่อนในอดีตเนี่ยนะครับก็ในเคสแบบเดียวกันข้อเท็จจริงเดียวกันก็เคยมีคนไปยื่นกกต.แล้วว่ามันเป็นการล้มล้างหรือเปล่าซึ่งกกต.ก็เคยวินิจฉัยไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ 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 มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วอืม
มีคำวินิจฉัยมาอีกทีนึงกกต.ก็อาจจะต้องกลับไปพิจารณาอีกนะครับอีกทีหนึ่งครับ
อือฮึค่ะ ค่ะซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ยังเป็นเรื่องอีกยาวถูกไหมคะอาจารย์ไอ้กระบวนการที่ว่าเนี่ย
ถูกต้องครับเป็นกระบวนการอีกยาวนานใช่ครับ
เรียกว่าใช้เวลาหลายปีเลยไหมคะอาจารย์
ผมไม่แน่ใจว่าจะนานขนาดนั้นไหมเพราะว่าจะเร็วจะช้าเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นการทำงานขององค์กรอิสระเนี่ยก็ ถ้าเป็นเรื่องคดีเกี่ยวกับของกกต.หรือว่าคดีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างเร็วอย่างที่เราเห็นนะครับว่าคดีของคุณพิธาก็ดีคดีของพรรคก้าวไกลก็ดีเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก
อืม อือฮึ
ถึงปีไหมครับไม่ถึงปีใช่ไหมครับไม่ถึงปีก็เสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นเรื่องคดีอาญาเนี่ยหลายปีแน่ครับ
เออไม่ถึงปีไม่ถึงปีค่ะ อืม อืม
ครับ
นอกจากประเด็นต่างๆเหล่านี้แล้วอาจารย์คิดว่าน่าจะมีประเด็นอื่นไหมคะหรือว่ามันน่าจะ กระชับอยู่ในมุมประมาณนี้
ผมคิดว่าคงจะประมาณนี้นะครับก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะพรรคก้าวไกลแต่ว่ามันอาจจะส่งสัญญาณทางการเมืองไปยังพรรคอื่นๆ
ค่ะ อืม
ว่าต่อไปนี้เนี่ยคุณจะไปแตะมาตรา 112 ให้ระมัดระวังให้ดี
ไม่ได้อืม
นะผมกังวลว่า สัญญาณที่ส่งมาเนี่ยมันทำให้เกิดผลในทางความเป็นจริงก็คือทำให้คนรู้สึกว่ามาตราเหล่านี้เนี่ยเป็นมาตราที่แตะต้องไม่ได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกมาตราเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ยกเว้นรัฐธรรมนูญบางมาตราที่มันเขียนไว้ชัดว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ห้ามแก้ไขรัฐธรรมนูญเองก็ไม่ได้ห้ามนะครับในการแก้มาตราอื่นถูกต้องไหมครับนะเพราะฉะนั้นแล้วกฎหมายในลำดับชั้นกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยทุกมาตราเนี่ยมันก็ต้องปรับแก้ได้เราจะลดโทษเพิ่มโทษมันขึ้นอยู่กับปัจจัยในทางสังคมนะครับหรือองค์ประกอบอื่นๆในช่วงเวลานั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้แทนประชาชนเนี่ยต้องเป็นคนพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการส่งสัญญาณว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้แก้ไม่ได้เลยถึงแม้จะมีสถานการณ์สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
อืม อือฮึอือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันไม่ถูกต้องเพราะว่านี่มันเป็นอำนาจของประชาชนซึ่งมอบให้กับฝ่ายนิติบัญญัติที่ต้องเป็นคนพิจารณาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดท้ายในช่วงนี้ค่ะอาจารย์อยากจะถามว่าแล้วกรณีที่มีการตั้งต้นไปสู่การยุบพรรคหรือว่าการตัดสิทธิ์สสเนี่ยนะคะพรรคก้าวไกลยังมีทางรอดที่จะต่อสู้ได้เปอร์เซ็นต์สูงแค่ไหนอาจารย์
ผมอาจจะวิเคราะห์การเมืองไม่ค่อยเก่งต้องพูดอย่างนี้นะครับ
<laughs> ค่ะอันนี้หมายถึงในข้อกฎหมายถ้าเกิดมีการต่อสู้ในข้อกฎหมาย
ผมอธิบายในแค่กฎหมายกันเองว่าในทางกฎหมายอย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ว่ากระบวนการในการที่จะยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นกระบวนการภายใต้อีกระบบกฎหมายหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายลูกของรัฐธรรมนูญนะครับคือ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองแต่ว่าภายใต้กฎหมายฉบับนี้กระบวนการในการพิสูจน์ความผิดของพรรคก้าวไกลก็เป็นกระบวนการต่างหาก
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าการกระทำมันเป็นการกระทำลักษณะเดียวกันเพราะแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าศาลเนี่ยอาจจะเห็นว่า เป็นการกระทำที่ล้มล้างแล้วหรือยังไม่เป็นนะครับแค่นำไปสู่
ค่ะ
จะเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่พรรคก้าวไกล จะรอด
อือฮึ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามผมนะครับในความเห็นส่วนตัวผมก็คิดว่าอาจจะกังวลน่ากังวลใจเหมือนกับหลายๆคนที่รู้สึกว่ามาขนาดนี้แล้วก็อาจจะยากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะอาจจะต้องเตรียมตัว
ค่ะ
วางแผนอนาคตการเมืองตัวเองมาตั้งแต่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะอาจจะไม่ได้มีแค่นิติศาสตร์อาจจะต้องมีรัฐศาสตร์ในการพิจารณาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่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 ครับก็
ค่ะ
ผมคิดว่าต้องดูควบคู่กันไปเพราะว่าสิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อความเป็นจริงนะครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องทางการเมืองนะครับไม่ใช่เรื่องทางกฎหมายทั้งหมดนะครับก็คงเป็นเรื่องซึ่งศาลเองก็ต้องประเมินให้ดีนะครับ
โอเค อือฮึ อือฮึ ค่ะ และคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือในช่วงแรกที่เราพูดคุยกันกับสิ่งที่ต่อเนื่องมาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะส่งผลในด้านไหนอย่างไรบ้างและเป็นสารตั้งต้นที่นำไปสู่อะไรส่วนช่วงหน้า UNLOCK ค่ะเราจะไปดูกันว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาส่งผลเป็นแรงสั่นสะเทือนของอนาคตประเทศไทยอย่างไรและพรรคก้าวไกลจะมีผลกระทบในอนาคตอย่างไรบ้างสักครู่ช่วงหน้าค่ะ รายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปี 9 ย้ายเวลาออกอากาศไปอยู่วันอาทิตย์ เวลา 14:30 น.ถึง 15:30 น.เริ่มวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ อย่าลืมร่วมปลดล็อกทุกปมปัญหาไปด้วยกัน คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการนะคะซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้ของรางวัลเราสำหรับคุณผู้ชมที่ตอบถูกเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือที่มีชื่อว่าบทบาทและแนวทางการส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยดร.เลิศพรอุดมพงศ์ค่ะ และสำหรับคำถามในสัปดาห์นี้นะคะเราถามว่าผู้ที่จะนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองไปยื่นกกต.ต่อเพื่อให้ยุบพรรคนั้นเป็นไปตามกฎหมายฉบับใดระหว่างข้อที่1ค่ะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและข้อที่2พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ และในช่วง Unlock ค่ะเรายังคงอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ พงศาปานนะคะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะอาจารย์คะต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วที่เราคุยมาสุดท้ายเนี่ยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมติของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลเป็นแรงสั่นสะเทือนต่ออนาคตประเทศไทยอย่างไรเพราะอย่างที่บอกมันน่าจะเป็นการผูกพันทุกองค์กรและที่สำคัญเป็นบรรทัดฐานกับอีกหลายเรื่องด้วยนะคะอาจารย์
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่า คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลนะครับคดีล้มล้างการปกครองเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความ ไม่มีขอบจำกัดของอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในการเข้ามามีบทบาทต่อการทำงานขององค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตยในทางนิติบัญญัติครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปที่ต้นเหตุก็คือรัฐธรรมนูญปี 2560
นั่นผมคิดว่านั่นคือปัญหาใหญ่ที่สุดใช่
ซึ่งหลายฝ่ายต้องการที่จะแก้ไขแต่ทั้งฉบับหรืออะไรก็ตามเนี่ยอยู่
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าอาจจะต้องไปตั้งต้นตรงนั้นที่กลัดกระดุมไม่ถูกต้อง
ใช่ใช่ครับใช่ครับจริงๆคดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยผมคิดว่ามันคงเป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความน่ากังวลผมมองไปไกลกว่านั้นมากนะพอมองในภาพรวมทั้งหมดว่า
ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่ พรรคการเมืองอื่นต้องกังวลมากโดยเฉพาะพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่นะครับว่าถ้าเกิดท่านไม่จริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเดี๋ยววันหนึ่งก็จะเป็นปัญหา
ค่ะ อือฮึ
ที่ท่านต้องเจอนะครับไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลก้าวไกลเนี่ยนะครับเราอาจจะรู้ผลกันไปแล้วแล้วก็ในไม่ช้าไม่นานเราก็คงจะคาดเดาได้ว่าผลจะเป็นยังไงแต่ว่า
ค่ะ
พรรคอื่นๆนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลที่บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยให้เป็นไปตามนโยบายต่างๆเนี่ยนะครับคุณก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับไม่มีใครรับประกันได้ว่าคุณจะไม่เจอเพราะว่ารัฐธรรมนูญให้สิทธิ์
อืม อืม ค่ะ
กับคนแบบไม่จำกัดอะในการไปแบบยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญแต่อาจารย์ค่ะถ้ามองอีกมุมหนึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมา มันจะส่งผลกระทบต่อก้าวย่างต่อไปของพรรคก้าวไกลไหมคะอาจารย์มองอย่างไร
คือผมโดยส่วนตัวเนี่ยมันอาจจะพูดในแง่มุมทางการเมืองสักหน่อยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวก็ออกตัวว่าผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญมากนักแต่ผมเชื่อว่าคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกที่พรรคก้าวไกลเจอกับคดีแบบนี้นะครับก่อนหน้าจะเป็นพรรคก้าวไกลก็มีพรรคอนาคตใหม่แล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งเคยถูกยุบไปก่อนนะครับแต่ตอนนั้นก็คนเลือกประมาณ10ล้านพอตั้งพรรคใหม่เป็นพรรคก้าวไกลนะครับก็มีคนเลือกตั้ง14ล้านกว่าคนนะนั่นหมายความว่าการยุบพรรคหรือการ
อืม
ทำให้พรรคที่มีอุดมการณ์คล้ายๆกันเนี่ยมันสูญสิ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้อุดมการณ์นั้นมันจะดับสูญไปด้วยใช่ไหมครับมันก็อาจจะเกิดการตั้งพรรคใหม่แล้วก็อาจจะมีคนเลือกมากหรือน้อยกว่าเดิมเราผมไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของประชาชนที่ต้องตัดสินใจแต่ว่ามันก็มีตัวอย่างมาแล้วนะครับว่ามัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันฆ่าไม่ตายง่ายๆนะครับสำหรับพรรคนี้นะครับนะแต่ว่าคนจะเลือกหรือไม่ก็เป็นเรื่องอนาคตที่คนต้องตัดสินใจกันไปครับ
อืม ค่ะ ซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อนโยบายไหมเธอคือถ้าเกิดคำตัดสินออกมาแบบนี้ต่อไปการวางนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ถูกต้องครับ คือก็มีข่าวข้อเท็จจริงซึ่งผมยังไม่ได้ตรวจสอบว่าพรรคก้าวไกลก็มีการลบนโยบาย
หรือการนำเสนอ อืม
112 ออกไปใช่ไหมครับ
เห็นอาจารย์ปิยบุตรโพสต์พูดถึงเหมือนกัน
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าคือผมไม่ได้ดูในเว็บไซต์แต่ว่าก็มีผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามีการลบออกไปซึ่งอันนั้นก็เป็นผลตามมาว่า
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่านโยบายไหนที่ศาลไม่เห็นด้วยเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีโอกาสได้แม้กระทั่งเสนอเป็นกฎหมายในนามของพรรคเลยคือที่ผ่านมาเนี่ยในคดีเนี่ยศาลก็ยอมรับนะว่าพรรคยังไม่ได้เสนอโดยตัวพรรคเองแต่ว่าการกระทำของสส44 คนก็ให้ถือว่าเป็นการทำของพรรคด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะพรรคการเมืองมีนโยบายบางอย่างเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็สุดท้ายก็ต้องล้มเลิกไปนะครับยังไม่ทันได้ลองเสนอดู
อืม
ยังไม่ทันที่จะให้โอกาสประชาชนหรือสังคมได้วิพากษ์วิจารณ์ยังไม่ทันที่จะให้สสในสภาเนี่ยร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์นะครับกลายเป็นว่าศาลช่วยตัดสินใจก่อนแล้วว่า
ค่ะ อืม
มันได้หรือไม่ได้
อืม
นะครับ
นั่นหมายความว่าการนำเสนอในสภาอ่ะโอเคอาจจะต้องไปดูคำวินิจฉัยฉบับเต็มว่าทำได้หรือไม่อย่างไรประเด็นต้องนอกเหนือจากนี้ไหมแต่การกระทำนอกสภาหรือการนำเสนอเป็นนโยบายในอนาคตอันเนี้ยดูแล้วไม่น่าจะได้แน่นอนถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับคือการกระทำนอกสภาถ้าเรื่องไหนมันเป็นเรื่องการกระทำความผิดอาญาเนี่ยเราก็มีกลไกในการจัดการอยู่แล้วอย่างเช่นคนที่ชุมนุมประท้วงโดยใช้กำลังใช้อาวุธใช้ความรุนแรงมันก็มีกฎหมาย
อืม อืม
อาญาที่จะจัดการอยู่แล้วใช่ไหมครับนะส่วนเรื่องการนำเสนอนโยบายเนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมืองแท้ๆนะครับศาลรัฐธรรมนูญควรจะมีอำนาจในการวินิจฉัยเรื่องที่เป็นเรื่องทางกฎหมายจริงๆใช่ไหมครับอย่างเช่นมันเป็น
ค่ะ อืม
ร่างกฎหมายที่อยู่ในสภาแล้วมันเป็นกฎหมายที่ออกมาแล้วใช่ไหมครับหรือเป็นการทำทางกฎหมายชัดเจนแต่ว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของการไปดูพฤติการซึ่งยังไม่ชัดเจนว่ามันคือการกระทำอะไร
ค่ะ อ๋อ
ยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งการวินิจฉัยตีความเรื่องการล้มล้างการปกครองซึ่งถ้าเราไปเทียบคดีต่างประเทศเนี่ยในอังกฤษเนี่ยมันก็มีกฎหมายคล้ายๆกันแต่ศาลสูงสุดอังกฤษก็เคยวินิจฉัยไว้แล้วว่ามันต้องตีความแคบ มันต้องเป็นเรื่องของการใช้กำลังใช่ไหมครับเพื่อล้มล้างอย่างเช่นวางแผนสมคบกันจะใช้กำลังล้มล้างการปกครองศาลก็ชัดเจนมากศาลอังกฤษบอกว่าเราจะตีความกว้างไม่ได้เพราะว่ากฎหมายเหล่านี้มันไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการตีความที่ต่างกันแล้วเพราะถึงตอนนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเกิดสภาวะความไม่แน่นอนใน
อืม
ระบบกฎหมายเราแล้วในกระบวนการยุติธรรมเรามันไม่มีใครรู้กันรู้ได้แน่ชัดว่าเฮ้ยเรามันจะต้องทำยังไงเนี่ยพรรคการเมืองจะต้องวางนโยบายยังไงเพราะแล้วทางที่ดีที่สุดอย่าไปแตะเรื่องนั้นเลยอย่าไปแตะเรื่องนี้เลยนะครับต่อให้ไม่แตะเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปแตะเรื่องอื่นถ้าไม่มีคนไม่เห็นด้วยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญมันก็อาจจะมีปัญหาอีกนะไม่มีใครรับประกันได้ว่าเรื่องไหนจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างไร เออ ค่ะ ก็ยื่นอีก อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราพูดคุยกับอาจารย์มุนินทร์ในประเด็นเรื่องผลพวงจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีคดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกลแน่นอนในส่วนของพรรคก้าวไกลหลายคนจับตามองจะนำไปสู่การยุบพรรคไหมจะนำไปสู่การตัดสิทธิ์สส44 คนที่ร่วมลงชื่อเสนอเป็นกฎหมายในสภาไหมแต่จริงๆจากการพูดคุยกับอาจารย์มุนินทร์ในวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องมันจะใหญ่กว่านั้นนะคะอาจารย์แล้วก็ทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะย้อนกลับไปที่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็น1ใน3อำนาจสูงสุดของประเทศนิติบัญญัติบริหารและตุลาการตุลาการไปก้าวล่วงอำนาจของนิติบัญญัติหรือไม่ในขณะที่ต่างประเทศอำนาจสูงสุดเนี่ยควรจะเป็นนิติบัญญัติที่มาจากฉันทานุมัติของประชาชนหรือเปล่าย้อนกลับไปอีกนะคะที่ต้นตอคือรัฐธรรมนูญปี 2560 ถึงเวลาและสมควรที่จะร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจังในประเด็นไหนอย่างไรบ้างค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์พงศาปานค่ะซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้เกียรติเป็น The Key ของเราวันนี้ค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะและถ้าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมอะไรค่ะสามารถที่จะส่งเข้ามาได้ที่ inbox ของแฟนเพจ Facebook The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์มุนินทร์ดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ